ในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ ใครที่ยังนึกไม่ออกว่าจะไปไหว้พระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลในปี 2567 ได้ที่ไหนดี ทางเทศบาลเมืองชลบุรีขอแนะนำสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในเขตเทศบาลเมืองชลบุรี สถานที่แรกคือพระพุทธสิหิงค์มิ่งมงคลสิรินาถจังหวัดชลบุรี ตั้งอยู่ที่บริเวณถนนวชิรปราการ ตำบลบางปะสร้อย อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี เป็นพระพุทธรูปที่ชาวชลบุรีพร้อมใจกันสร้างขึ้น ประดิษฐานอยู่บนหอพระพุทธสิหิงค์ซึ่งออกแบบโดยกรมศิลปากร นับว่าเป็นหอพระที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย องค์พระพุทธสิหิงค์สร้างขึ้นจากเนื้อเงินบริสุทธิ์ จำลองมาจากพระพุทธสิหิงค์องค์จริง ที่ประดิษฐานณพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกรุงเทพมหานคร มีขนาดเท่าองค์จริงทุกประการ และยังเป็นที่เคารพสักการะของประชาชนชาวจังหวัดชลบุรีเป็นอย่างยิ่ง และอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากแนะนำคือศาลเจ้าพ่อหลักเมือง สิริมหามงคลชลบุรี ตั้งอยู่ใกล้กับศาลาฟังธรรม ตำบลบางปะสร้อย อำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรี เป็นศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวชลบุรีมาตั้งแต่อดีต ศาลนี้อยู่คู่เมืองบางปะสร้อยมาอย่างช้านาน และปัจจุบันศาลเจ้าพ่อหลักเมืองยังได้ขึ้นทะเบียนเป็นศิลปกรรมโบราณสถานของจังหวัดชลบุรีอีกด้วย ทั้งนี้การกราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถือเป็นการเริ่มต้นสิ่งที่ดีๆ เสริมความเป็นสิริมงคลเข้ามาสู่ตัวเองและครอบครัว ขอให้ทุกท่านได้รับความสุข อิ่มเอมใจ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองตลอดปี 2567 ค่ะ